สวัสดีค่ะ อยู่กับ Kukku และเกม Line Rangers ซีซั่น2นะคะ วันนี้เราจะมาเล่นตะลุยด่านกันเหมือนเดิม กับแก๊งโคนี่โคนี่ทั้ง 5 ตัวนะคะ แล้วก็วันนี้เรามาถึงด่านที่ 170 แล้วนะจ๊ะ เราไปดูกันเลยว่าด่าน 170 จะมีอะไรบ้าง ตัว Ranger ที่ได้ในด่านนี้นะคะ มีปลาหมึกด้วย ถ้าได้ปลาหมึกมานี่คงเศร้ามากอะบอกเลย โอ้ เจออีตัวเล็กๆนี่อีกแล้วว่าเกลียดมันอะ ก็พยายามดึงเชงเจ้าตัวเล็กไว้นะคะ แล้วก็ อัพ ตัวผลึกให้ได้เลเวล 8 นะ สลับกับตัว Ranger ไปก่อนนะคะ นี่กดสลับกับ Ranger แล้วก็อัพผลึกไปด้วย อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยถึงบ้านถึงบ้านถึงบ้าน 8แล้ว 8แล้ว โอเค ยื้อยื้อยื้อไปนิดนึง ยื้อไปนิดนึง ยื้อยื้อหน่อย ยื้อหน่อย ยื้อรอโทมันนิดนึง ไม่ไหวแล้ว ไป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  ไม่ไหวแล้วก็พัดไปค่ะ ส่ง missile ไปเบรกด้วย ระหว่างที่แช่แข็งนะคะ ก็เอาเพื่อนออกมา ช่วยนิดนึง แล้วก็ต่อด้วยอมตะ เพื่อนเราจะได้ยังไม่ตายนะคะ อยู่ช่วยกันก่อนนะฮะ <laughs> เอาเพื่อนมาทรมาน อุ้ยแก๊งอีนี่ อ้าว มันจะมาถึง กองทัพโคนี่น้อยของฉันแล้ว กองทัพโคนี่น้อยอย่าตายนะ โทมัสมาแล้วค่ะ น่าจะช่วยได้ ไอตัวถือกระบองเพชรเนี่ยตีแรงมากเลยนะ ดูดิเมื่อกี้มีตัวนี่ไง นี่โอ้โหบิน <laughs> บินเป็นแถวเลย โอ้ตีโคตรแรงอ่ะ แล้วคือโคนี่หัวกะโหลกเนี่ยวันเลือดน้อยค่ะ เลือดน้อยที่สุดในบรรดาโคนี่แล้วนะคะ ตายเกลื่อนเลย แต่อะไรก็ไม่สามารถหยุดยั้งแก๊งโคนี่ได้หรอก <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า น้องๆบอกว่าพี่กุ๊กกูชอบตะโกน <laughs> น้องตกใจ ต้องขอโทษด้วยนะคะ มัน inner อะ โอเค ก็ผ่านแล้วสำหรับด่าน 170 นะคะ กับแก๊งโคนี่โคนี่ทั้ง 5 ตัวนี้ ต่อไปเราจะไป ด่าน 171 แล้วนะคะ ก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดแชร์ด้วยนะจ๊ะ วันนี้กุ๊กกูไปแล้ว บ๊ายบายจ้า โอ้ treasure ใหม่